สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดินที่ซื้อเก็บไว้มีกำไรแน่นอนค่ะ เนื้อที่4ไร่2งาน6ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง ตั้งอยู่หมู่ 12 ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ แปลงนี้ขอใช้ชื่อเรียกว่าแปลงสีน้ำเงินนะคะ เนื้อที่4ไร่2งาน หน้ากว้างอยู่ที่ 25 เมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะตอนนี้ยังเป็นทางลูกรังอยู่ แต่ก็ห่างจากถนนโครงการลาดยางเพียง 250 เมตร หันหน้าออกทางทิศตะวันออก ไฟฟ้ามีโครงการขยายเขตเข้ามาตรงทางลาดยางนะคะ ซึ่งห่างจากเราอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลเมตร ที่ดินสูงเสมอถนนน้ำไม่ท่วม ที่ดินแปลงนี้เป็นแปลง1ไร่กว่าๆที่ลูกค้าจองไว้เรียบร้อยนะคะ เราจะพามาชมกันด้วย ที่ดินค่อนข้างที่จะไล่ระดับความสูงขึ้นไปค่ะ ถือว่าเป็นที่ราบสูงก็ได้ ที่นี่ก็มีชาวบ้านนะคะ เข้ามาทำไร่ทำสวนกันอยู่ทุกวัน ซึ่งก็มีบ้านสวนของชาวบ้านอยู่ห่างๆกันอยู่ที่ประมาณ 500 เมตร ถ้าลูกค้าคิดว่าที่ดินอาจจะหน้าไม่กว้างมาก ก็สามารถทำถนนตัดเข้าไปยังท้ายที่ดิน หน้าที่ดินของเราก็จะมีด้านกว้างอยู่ค่ะ สามารถทำประโยชน์อะไรได้อีกมากมาย และยังอยู่ห่างจากโรงพยาบาลและศูนย์ราชการประจำจังหวัดเพียง 16 กิโลเมตรเท่านั้น เจ้าของเสนอขายในราคาเพียงไร่ละ 100,000 บาท 4 ไร่กว่าๆก็ยังไม่ถึง 500,000 เลยนะคะ สนใจรีบนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ